โอ้โห โหอะไรเนี่ย ระเบิดเลยระเบิดดิ อุ้ยระเบิดระเบิด โอเคทุกคนก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะฮะ และในวันนี้เนี่ยผมก็จะมาเล่น Minecraft เอาชีวิตรอด หนึ่งจุดสิบเก้า เองทุกคนนะ โอเคทุกคนนั้นเราก็เข้าไปดูคลิปกันเลยทุกคนไป let's go โอเคทุกคนนะ มา โอเคทุกคนนะ ตอนแรกเนี่ยก็ต้องไปตัดไม้ซะก่อนทุกคนนะ โอเคทุกคนไปตัดไม้กันเลยทุกคนนะ โอเค ตัดไม้เลยทุกคนนะ นี่ ซึ่ง Minecraft หนึ่งจุดสิบเก้า เนี่ย สิ่งที่เราต้องระวังมากที่สุดนะทุกคนนะ นั่นก็คือ Warden นั่นเองทุกคนนะ ซึ่ง Warden เนี่ยมันเป็นม็อบที่อันตรายมากเลยทุกคนนะ เราต้องพยายามอย่าไปยุ่งกับมันทุกคนนะ ซึ่งม็อบตัวนี้เนี่ยมันจะอาศัยอยู่ในถ้ำทุกคนนะ เนี่ยต้องระวังไว้เลยทุกคนนะ ชึบ โอเค มา โอเค เราก็จะ craft เป็นโต๊ะ craft เองทุกคนนะ โอเค แล้วก็ นี่ ชึบ นี่เราก็จะ craft เป็น pickaxe นั่นเองทุกคนนะ โอเค โอเคทุกคนนะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราก็กำลังจะไปขุดหินกันนะทุกคนนะ โอเคทุกคน โอ้ นั่นไง เจอแล้ว ชึบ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 โอเค นี่ ขุดไปเลยทุกคนนะ ตรงนี้เนี่ยผมว่านะ ผมจะสร้างเป็นที่อยู่ชั่วคราวไปก่อนนะทุกคนนะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมก็ยังไม่มีไม้เพื่อที่จะไปสร้างบ้านเลยทุกคนนะ ซึ่งตอนนี้ก็ต้องสร้างบ้านชั่วคราวไปก่อนทุกคนนะ โอเคทุกคนนะ ก็ประมาณนี้ทุกคนนะ ที่อยู่ของผมทุกคนนะ นี่ โอเค โอเคทุกคน เราก็ได้ที่อยู่มาแล้วทุกคนนะ โอเคทุกคนนี่ ตอนนี้ก็ได้บ้านของเราไปแล้วทุกคนนะ เป็นบ้านชั่วคราวทุกคนนะ ชั่วคราวนะ ไม่ใช่บ้านถาวรนะ โอเค นี่เราก็จะปักท็อตนิดหน่อยนะ เพื่อความสว่างทุกคนนะ นี่ ชึบ ชึบ อ่า โอเค ประมาณนี้ทุกคนนะ อ่ะ โอเคทุกคน นี่คือบ้านของเราทุกคนนะ บ้านชั่วคราวนะ ก็ประมาณนี้ทุกคนนะ โอเคปะ นั่นไง เราเจออาหารแล้วทุกคนนะ โอเค ตรงนี้ก็มีม้าด้วยทุกคนนะ มีม้าด้วย แต่เราจะเอา นี่แน่ นี่แน่ มาดิ นี่แน่ โอเค ได้มาเก้าชิ้นทุกคนนะ ได้มาเก้าชิ้น อืม นี่ โอเค โอ้โห เพียบเลยทุกคน เพียบเลย อุ๊ย มันหนี มันหนี นี่ มามามา ขออีก เฮ้ย เอ้ย ไปไหน อืม โอเค อุ๊ย เฮ้ย ทุกคน ทุกคนผมเจอถ้ำทุกคน ทุกคนผมเจอถ้ำ เฮ้ย เอ่อ creeper อืม โอเค ผม ผมไม่ยุ่งแล้วกัน ผมไม่ยุ่ง ผมไม่ยุ่งกับมันแล้ว ผม อุ๊ย ซอมบี้ ซอมบี้ อุ๊ย กลางวันเลย กลางวันแสกๆเลย มา มา ผมว่าผมจะสร้างบ้านด้วยไม้โอ๊กทุกคนนะ เพราะว่าไม้โอ๊กมันค่อนข้างจะสวยทุกคนนะ นี่ ต้องไปหาอะไรกินแล้ว โอเค ตอนนี้จะมืดแล้วยัง จะมืดแล้วทุกคนนะ ผมยังไม่เจอแกะเลยทุกคนนะ ยังไม่เจอแกะเลย แถวนี้คือไม่มีแกะเลยทุกคนนะ อุ้ย เสียดายอ่ะ ไม่มีแกะเลยทุกคน โอ้ อะไรเนี่ย โอเค ไป เข้าบ้านก่อนทุกคนนะ เข้าบ้านก่อน ตอนนี้คือจะมืดแล้ว นี่ ปึ๊บ โอเค ทำอาหารก่อนทุกคนนะ โอเค ทำอาหารเลยเนอะ โอเค อ่า ประมาณนี้ทุกคนนะ โอเค รีบเร็ว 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 จะหิวแล้ว หิวจะตายอยู่แล้ว โอเค อุ๊ย ตรงนั้นเป็นไรอ่ะ เฮ้ย แป๊บนึง น่าสนใจนะทุกคนนะ ตรงนี้ คืออะไรอ่ะ เป็นปะการังทุกคนนะ อุ๊ย สวยอ่ะ สวยมากทุกคน ค่อนข้างสวยทุกคนนะ โอ้ สวยมากทุกคน อุ๊ย ใน อี พี หน้าเราอาจจะไปสำรวจทะเลก็ได้ทุกคนนะ โอเค อ่ะ โอเค กินก่อน อ๋อ อาหาร โอเค โอ้โห อิ่มเลย โอเค อุ๊ย ซอมบี้ เร็วเร็ว แมงมุม อุ๊ย แม่มดนี่ drop ของดีทุกคนนะ drop ของดี เราห้ามพลาด ห้ามพลาด มันจุกอ่ะ นี่ โอเค อุ้ย อืม ก็พอใช้ได้นะ ก็พอได้อยู่ โอเค อุ้ย มีปลาโลมาด้วยอะ มีดอลฟิน โอเค อุ้ย สวยอะทุกคน สวยมาก อืม โอเค มา สว่าง นี่ท็อตท็อตปักให้หมดเลย นี่นี่มาดิ อืมอืม ไว้ โอเคนะ เฮ้ย อุ้ย โอ้โห ปรากฏการณ์หายาก skeleton ขี่แมงมุม ปรากฏการณ์หายากเลยเนี่ย โอเค ต้องฆ่ามัน อุ้ย เอา เฮ้ย มันจุก อืม ตายแล้ว อืม ตาย โอ้โห monster มันเยอะจริงๆ เยอะใช้ได้จริงๆ นี่ ตายหมด อุ้ย อุ้ย creeper อืม มีถ้ำหรือเปล่าเนี่ย อุ้ย ถ้ำ ถ้ำ มีถ้ำแต่มันมีซอมบี้ตามหลังมาอยู่ โอ้โห โห อะไรเนี่ย ระเบิดเลย ระเบิดดิ อุ้ย ระเบิด ระเบิด อืม โอเค ดีนะที่ยังไม่ตายทุกคนนะ โอ้โห โอเค เอ้ย ถ้ำ ถ้ำ ผมไม่พลาดแน่ ไม่พลาด ไม่พลาด โอเค นี่ไม้ คราฟมาเยอะๆเลย นี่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  น่า โอเค เอาไม้เยอะเลยทุกคนนะ เพราะว่า ฐานเนี่ยมีไม่จำกัด นี่ อุ๊ย ตอนนี้สิ่งที่เราต้องการนั่นคือไอรอนทุกคนนะ ตอนนี้ยังไม่เจอสักอันเลย โอเค อุ๊ย ได้มาสามสิบ อุ๊ย เยอะเกิน เยอะมาก เยอะมาก โอเค อุ๊ย นั่นไงไอรอน เจอไอรอนแล้วทุกคน อุ๊ย ทุกคนมันมืดอ่ะ ยังไม่ได้ลง Optifine เลยทุกคน มัน มันไม่มี mod Optifine ทุกคน โอ้โห ลำบากมาก โอ้ย โอเค ได้มาสองอันทุกคนนะ อุ๊ย แต่ฐานเยอะจริง โอเค อุ๊ย อืม โอเค ไม่มีอะไรเลย อ่า โอเค ตรงนี้หนึ่งก้อนทุกคนนะ อีกหนึ่งก้อน อ่า อุ้ย มีเยอะเกิน มีเยอะมาก มีเยอะมาก นี่ เราต้องทำเกาะเหล็กได้แน่นอนทุกคน เฮ้ย เรามี เรามีชุดเกราะใส่แล้วทุกคน ผมมีชุดเกราะใส่แล้ว โอเค มีอีกไหม จะได้ทำชุดเกราะครบเซตเลย โอเค มา อืม ดีจริงๆ อ่า อุ๊ย อุ๊ย diamond diamond เฮ้ย diamond มีกี่อันเนี่ย เฮ้ย อะไร นี่มี อุ๊ย มีสี่ สี่ อุ๊ย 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 ผมยังไม่มี pickaxe เหล็กเลยทุกคนตอนนี้ อุ้ย มีอยู่สี่ก้อนทุกคนนะ มีอยู่สี่ก้อน โอ้ สุดยอดเลยทุกคน ตอนนี้เจอเพชรแล้วทุกคนนะ มีเพชรอยู่สี่ก้อนทุกคน โอ้ย สุดยอด สุดยอด ผมเจอเพชรแล้วทุกคน เฮ้ย ดีอะ โอเค เราได้เพชรมาแล้วทุกคนนะ โอเค โอเคทุกคน เฮ้ย อืม ตาย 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 มันมาจากไหนอะ มัน อุ๊ย มันร่วงตกมาจากด้านบนเหรอ คือน่ากลัวเกิน น่ากลัวมากถ้ำนี้ โอเค งั้นเราไปเผาเหล็กก่อน แล้วก็ อี พี หน้าเนี่ย อี พี หน้านะ เราจะมาหาเพชรกันในถ้ำนี้ โอเคทุกคน ไป งั้นเราก็เดินทางกลับบ้านทุกคนนะ โอเคทุกคน เพื่อการที่ไม่เสียเวลาทุกคนนะ ก็ เอ่อ ทำยังไงดี อ่า โอเค เดินกลับบ้านแล้วกันนะ ไม่ต้องอะไรแล้ว <laughs> โอเค โอ้ เช้าแล้วทุกคนนะ ด้านบนเช้าแล้ว อืม ดีจริงๆเลยทุกคนนะ ได้เหล็กมาเยอะแยะ แล้วก็เจอเพชรสี่อันนะทุกคนนะ โห อะไรเนี่ย โอเคทุกคนถึงบ้านแล้วทุกคนนะ เย้ ถึงบ้านแล้ว อ้าย ถึงบ้านสักทีทุกคนนะ อ้าย โอเค โอเคทุกคน โอเค มา นี่เผาเผา ชึบชึบรองเท้ารองเท้า นี่ โอเค หุย โอเค ได้ชุดเกราะครบเซตทุกคนนะ โอเคทุกคนนะ ก็คลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงแค่นี้ก่อนทุกคนทุกคนนะ เดี๋ยว อี พี หน้าเนี่ย เราก็จะไปหาเพชรกันนะทุกคนนะ ก็โอเคทุกคน ก็หากว่าใครชอบคลิปนี้ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยทุกคน แล้วเจอกันคลิปหน้านะ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย
I am you.